เนี่ยมีแพ็คเสื้อแล้วนะเดี๋ยวนี่ไงเอา
อืมกำลังขนอัน มาอยู่สี่สิบกระสอบ
เอาเสียแตงมาก่อนนี่
ก็น่ากะยืมไอ้ตังมาก่อนเนี่ย
นะหามันมีแซ่บไง
สวัสดีค่ะ ลูกค้า รีวิวยีนนะคะ ขายาวเด้อ นี่ อันนี้กำลังแพ็คส่งตามคิวนะ ท่านไหนที่สั่งไว้นะคะ นี่ ยีนแต่งยีนขายาวแต่งขาลูกค้า โอ้ อันนี้สวย นี่
ใช่เจ้า
จ้าม
นี่รวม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 
เนี่ยปีนิ้ง
เดรสชีฟองยาว ประมาณ สิบตัว แล้วก็ยีนยาวยีนสั้นอย่างละสิบ
หืม
เตรียมถ่ายพรุ่งนี้ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
จะไปตกจ้ะ
ก็ว่าอย่าง
เอ๊ะเออ
ไม่มีคัดอ่ะพี่
ไอ้ถือว่าเพื่อนนายเอกรีดขึ้นหน่อย
ส่วนมากมันไม่ค่อยมีอ่ะงานงานแบบ
ฟอง ฟองนี่เดี๋ยวมาเลือกคนเดียว
ยีน
งานที่มันเป็นปักอ่ะ
ยีนสั้นยีนยาว
ส่วนมากมันจะเป็น
ใครจะนุ่ง
ลายธรรมดาเด้อ
ไปเลือกมองมันมาเลือก
ตัวละสามสิบเก้าบาท
ใช่ก็มันมันนุ่งโปร่งได้ไปเลย สายจะภาพหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิ้ลต้องเป็นคนเลือกนะเอ
นะ
ละออนละออนเขาเลือกแล้วบางทีมันมาเหมือนที่ลูกค้าได้ส่วนมากอ่ะ
ลานถึงเขาเลือกเขาก็เลือกอันเหมาะแหละอัน มันมานุ่งเหมาะ
อ่ะขั้นต่ำห้าสิบตัว พี่ขา เอ่อเข้ามาร้านนี้นะทำใจนิดนึงเพราะว่าร้านนี้เป็นงานสั่งทำนะ คืองานสั่งแบบสั่งสั่งซักอะสั่งซักสั่งแพ็คอะไรเงี้ย มันอาจจะไม่ได้แบบพร้อมส่งเหมือนร้านอื่นเนอะเนาะเนาะนี่แบบว่าบอกไว้ก่อนนะคะเนาะขอลูก นี่ขอลูกค้าเข้าใจนะ แต่ว่างานเราก็จะพยายามแบบดูแลให้อย่างดีที่สุดนะคะ เรื่องกลิ่นเรื่องเกิดนี่คือตัดไปได้เลย เพราะว่าน้องนิ่มทำทำความสะอาดแล้วก็คลีนให้ลูกค้าทุกตัวนะคะ เป็นฝุ่นเป็นอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าก็ค่อนข้างที่จะไม่ไม่เป็นกังวลเนาะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกแหละ คือมันก็จะมี เอ้ย อันนี้ยังไม่ได้ อันนี้ยังไม่ได้เจาะเลย อืม เนี่ยเราก็จะแบบทำให้ลูกค้าเหมือนลูกค้าสั่งโรงงานผลิตเลยนะคะ เนี่ย เราก็จะเอามามัดคละคละให้เป็นแพ็คๆเป็นปึกๆอย่างนี้นะคะ เนาะอันนี้ก็ทำออเดอร์ให้ลูกค้าที่สั่งไว้นะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็ ก็สั่งสั่งทำได้เลยนะคะ มันอาจจะมีระยะเวลาที่แบบ สองสาม วันเนาะ กว่าจะส่งให้ได้ เพราะว่าคิวเราก็รันๆทุกวันนะคะเนาะนิ่มก็เผื่อๆให้พี่ๆไว้นะคะ ก็แต่ว่าถ้าพี่ๆท่านไหนที่แบบไม่ได้ซีเรียสเรื่องแบบว่า เรื่องเวลาเรื่องที่จะต้องแบบเอาด่วนๆอะไรเงี้ย ก็สามารถสั่งร้านเราได้ เพราะว่า เราค่อนข้างที่จะแบบว่า เอ่อต้องดูแลรายละเอียดหลายๆอย่างนะคะ มันก็เลยอาจจะแบบช้าบางขั้นตอนนะคะ อย่างเช่น ขั้นตอนการคัดการซักอย่างเงี้ยเนาะนะคะ ก็ขอลูกค้าที่แบบเข้าใจละกันนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่อยากให้แบบว่า อย่างเวลาถ้าเกิดว่าเราเร่งเราส่งให้แล้วของมันไปแบบไปหาลูกค้าแบบไม่ค่อยดีอะไรเงี้ย เราก็จะแบบว่า เอ่อ ไม่แฮปปี้กันทั้งสองฝ่ายนะคะ ก็เลยแบบว่าอาจจะแบบ อาจจะช้าในการจัดส่งนิดหน่อยนะคะ แต่ว่านิ่มส่งให้ฟรีนะคะ ก็เลยแบบว่า อำนวยความสะดวกให้ลูกค้าอย่างอื่น อย่างเช่นแบบส่งให้ฟรี ส่งฟรีแบบ ดี เอช แอล ส่งฟรีเคอรี่อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบว่าอาจจะแบบเจ้าๆกันตรงนี้ไปนะคะ ก็คือท่านไหนที่แบบว่าสนใจนะคะ ก็สามารถ ดูได้นะคะเนาะ งานก็จะมีหลายแบบ
ยีนสั้นมันมีกะยีนสั้นมีกะ มันหมูมียีนสั้นอ่ะมันหนุ่มเลย
ยีนสั้นมีในมีในออฟฟิศเหรอที่เขารีดไว้อ่ะ
เออ
อืม
แล้วยีนยาวมีจ้า
ยกลูกเหรอพี่ เดี๋ยวรอผ้ามัน เดี๋ยวรอมันโอเคเมื่อไหร่ค่อยยกลูกเนาะ เพราะว่าอันเนี้ยมันก็ต้องได้คัดออกเยอะอะ
ตัวสิบตัว ซอกของนี่เอากลับไปซอกของที่นาหนอมพุ่นนั้นหน่อย
นี่
แต่ไม่เกี่ยวภาพหมดแล้ว
ก็เร่งทำให้ คือทำทุกอย่าง อันนี้ก็คือออเดอร์รีดนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นออเดอร์รีด
ไหนมองบรรดากันไหนก็นั่งแอน
อันนี้ก็ <laughs> เป็นออเดอร์ยีน ทำให้ลูกค้าทุกอย่าง อันนั้นเป็นออเดอร์เสื้อ <laughs> เนาะ อ่ะ เดี๋ยวจะมีสินค้าตัวใหม่มานำเสนอ แต่ว่าไม่ใช่คลิปดีนะ โอเคนะ ท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็ ก็ดูรายละเอียดเมื่อวานได้ เมื่อวานน้องนิ่มไลฟ์อยู่นะคะ ตัวนี้นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นรูปแบบที่กำลังจะส่งนะคะ มันจะเป็นอย่างนี้ นี่อ่ะ
เสือ
โอเคเนาะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สอบถามแอดมินได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ